Hello everyone มาพบกับ English by Kru Bee อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพบกับวิชาภาษาอังกฤษโดยคุณครูบีเช่นเคยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนอะไรกันนั้นต้องรอติดตามนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครูจะพาเรากลับไปเฉลยบทเรียนในคาบที่แล้วกันก่อนเลยค่ะ คาบที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่อง Past simple tense ถูกต้องไหมลูกนั่นก็คือประโยคหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตใช้ในรูปแบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และจบลงไปแล้วนะคะ ซึ่งงานสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องประโยคบอกเล่าแล้วก็ประโยคปฏิเสธไปถูกต้องไหมลูก ประโยคบอกเล่าโครงสร้างของ Past simple tense อันนี้ทวนนะ ก็คือ subject ครูบีเขียนตัวย่อเนาะ S ย่อมาจาก subject ที่แปลว่าประธาน subject ตามด้วย verb ครูเขียน v จุดอ่ะ S จุด v จุด verb ต้องเป็นช่องที่เท่าไหร่คะ ถ้าเป็นอดีต บอกเล่านะ ต้องเป็นช่องที่สองถูกต้องค่ะ ต่อไปเป็นปฏิเสธ ถ้าโครงสร้างประโยคปฏิเสธก็คือขึ้นต้นด้วย subject ถูกต้องไหมลูก subject ก็คือประธานในประโยค ตามด้วย did not ถูกต้องไหมคะ อ่ะ did Kru Bee เขียนในคอมอาจจะไม่สวยนะ did not ที่แปลมีความหมายว่าไม่นั่นเองนะ หรือเราจะเขียนเป็นรูปย่อก็ได้เช่นกัน รูปย่อของมันจะออกเสียงว่า didn't ถูกต้องไหมคะ D I D แล้วก็มีตัว N แล้วก็ apostrophe ใส่ T didn't she ตามด้วย did not ที่เป็นรูปประโยคปฏิเสธ หรือว่าจะเป็นรูปย่อ didn't ก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่เท่าไหร่คะ ปฏิเสธ ถ้าเป็นบอกเล่าต้องเป็น verb ช่องที่สองเนาะ แต่ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธมันมี did ตัวนี้ที่มีความหมายเป็นอดีตอยู่แล้ว เราไม่ต้องจำเป็นต้องใส่ verb ช่องที่สอง กริยาช่องที่สอง ดังนั้นก็เป็นกริยาทั่วไปเลยจ้ะ นั่นก็คือกริยาช่องที่หนึ่งนั่นเองเนาะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันก่อนเลย exercise ในคาบที่แล้วนะคะ คุณครูให้นักเรียนเปลี่ยนรูปใช่ไหมลูก ประโยคบอกเล่าก็คือโครงสร้างด้านบนตรงนี้เนาะให้เป็นรูปประโยคปฏิเสธ ซึ่งโครงสร้างของรูปประโยคปฏิเสธก็คือตรงนี้นะ อ่ะ ตรงนี้ใช่ไหมลูก ว่าตรงมากเลยคุณครูบี อ่ะ subject ตามด้วย did not หรือว่า didn't ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่ง verb ธรรมดานั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่าง อ่ะ มาดูข้อแรกนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่า she bought a new car yesterday เวลานักเรียนเปลี่ยนนักเรียนก็เอาประธานขึ้นมาก่อน อ่ะ เวลานักเรียนเปลี่ยนจะได้แบบนี้ค่ะ อันดับแรกเราก็ดูก่อน โครงสร้างของมันก็คือด้านบนถูกต้องไหมลูก โครงสร้างของมันก็คือ subject ก็คือ subject ตัวนี้ หนูก็เอา subject ขึ้นมา จากนั้นถ้าเป็นประโยคปฏิเสธให้หนูใส่ did not ถูกต้องไหมลูก did not หรือเป็น didn't ก็ได้นะคะ ถัดมาเขาให้ใส่อะไร verb นักเรียนก็มาดู verb ในช่องในประโยค verb คุณครูให้มาคือคำว่า bought ซึ่งถ้าเป็นประโยคบอกเล่ามันจะเป็น verb ช่องที่ สอง ถูกต้องไหมอันนี้เป็น วี สอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำเป็นปฏิเสธ เราต้องทำให้มันกลับมาเป็น วี หนึ่ง หรือว่า verb ช่องที่ หนึ่ง เป็น verb ธรรมดา นั่นก็คือ buy นั่นเองค่ะ แล้วก็ตามด้วยกรรมของประโยคยาวๆเลย a new car yesterday นั่นเอง ประโยคนี้ก็จะได้ว่า she did not buy a new car yesterday หล่อนนะ ไม่ได้ซื้อรถยนต์คันใหม่นะเมื่อวาน ถูกต้องไหมลูก ถัดมาค่ะข้อ สอง เราก็ดูโครงสร้างเช่นเคยครูบีให้มาว่า we moved the house last week หล่อนย้ายบ้านสัปดาห์ที่แล้ว ถ้าเราจะทำเป็นประโยคปฏิเสธ เราก็จะพูดว่าหล่อนไม่ได้ย้ายบ้านสัปดาห์ที่แล้ว ถูกต้องไหมลูก ดูโครงสร้างมันด้านบนเลยค่ะ subject subject ในประโยคก็คือคำว่า we we หมายถึงพวกเราถูกต้องไหมลูก แล้วก็ตามด้วย did not หรือว่า didn't ก็ได้ อันนี้ครูบีเอารูปย่อมันมาจะออกเสียงว่า didn't ถูกต้องไหมคะ จากนั้นตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง verb นักเรียนหาในประโยคนี้ก่อนอันไหนเป็นคำกริยา นั่นก็คือ move ถูกต้องไหมลูก move ที่แปลว่าเคลื่อน แปลว่าเคลื่อนย้ายนักเรียน อันนี้มันเป็น verb ช่องที่ สอง เพราะมันเป็นประโยคบอกเล่าไง แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นปฏิเสธเราก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็น verb ช่องที่หนึ่งนั่นก็คือ move ปกติถูกต้องไหมคะ และตามด้วยกรรมเลยจ้าเรื่อยๆตรงนี้เลยนั่นก็คือ house last week พวกเราไม่ได้ย้ายบ้านสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะข้อที่ สาม เฉลยก็จะได้เป็นแบบนี้นะ คุณครูให้โจทย์มาว่า they swam yesterday พวกเขาว่ายน้ำเมื่อวาน ถ้าเราทำเป็นประโยคปฏิเสธเราก็จะบอกว่าพวกเขาไม่ได้ว่ายน้ำเมื่อวาน ถูกต้องไหมคะ That's right ถูกต้องนะ เราก็ดูโครงสร้างประธานก่อนขึ้นก่อน ประธานในประโยคตัวนี้ก็คือคำว่า they ที่แปลว่าพวกเขานั่นเองนะคะ ส่วนคำว่า swam ในที่นี้หมายถึงว่ายน้ำ เวลาเราเปลี่ยน ถ้าปฏิเสธเราต้องใส่โครงสร้าง did not หรือ didn't ก่อนครูบีใส่เป็น did not ถูกต้องไหมลูก แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง หรือกริยาช่องที่ หนึ่ง ในนี้กริยาของมันก็คือคำว่า swam swam เป็นกริยา verb ช่องที่ สอง นักเรียนก็ไปดูในตารางที่ครูบีให้โจทย์ก่อนหน้านี้ ว่า swam เป็นช่องที่ สอง ของคำกริยาอะไรนะคะ นั่นก็คือมาจากคำว่า swim นั่นเองนะคะ ประโยคนี้จะได้เป็น they did not swim yesterday นั่นเองค่ะ ใครถูกหมดทั้ง สาม ข้อคะ มีไหมคะ ว้าว เก่งมากเลยค่ะ ใครที่ถูกหมดเก่งมาก ใครที่ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเราเอาใหม่ค่ะ มาดูบทเรียนในวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เราเรียนโครงสร้างประโยคไม่ว่าจะเป็นประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ และวันนี้เราจะเรียนประโยคคำถามนั่นเองนะคะ question นั่นเองค่ะ ซึ่งประโยคคำถามในวันนี้ที่คุณครูจะสอน นั่นก็คือประโยคคำถามที่ตอบเป็น yes กับ no นั่นเอง โอเค นักเรียนจำไว้เลยว่าเมื่อไหร่ที่มันขึ้นต้นด้วย verb ช่วย verb ช่วยนั่นก็คือคำว่า did นั่นคือประโยคคำถามที่ให้เราตอบเป็น yes กับ no นั่นเองนะคะจำง่ายๆถ้าประโยคขึ้นต้นด้วย did เขาจะถามเราว่าใช่หรือไม่ใช่ ใช่ไหม อะไรประมาณนี้นะลูกนะ โครงสร้างประโยคคำถามของประของ past simple tense นั่นก็คืออดีตถูกต้องไหมลูก อดีตจำไว้เลยว่าเมื่อไหร่นักเรียนเห็นคำว่า did ตรงนี้มันต้องเป็นอดีตแน่นอน เพราะว่า did เป็น verb ช่องที่สองของคำว่า do ถูกต้องค่ะ do did done กริยาสามช่องก่อนหน้านี้ที่ครูพาอ่านไปถูกต้องไหม มาดูโครงสร้างก่อนดูโครงสร้างประโยคของมันก่อนนะคะ โครงสร้างประโยคของมันเนี่ยจะเป็น did ตามด้วย subject ก็คือประธานในประโยคค่ะ ประธานได้แก่อะไรบ้างก็เป็นพวก I you we they he she it คนสัตว์สิ่งของได้หมดเลยเป็นประธานได้หมดนะคะ ประธานหมายถึงผู้กระทำส่วน object กรรมหมายถึงผู้ถูกกระทำนั่นเองค่ะ และตามด้วย verb หรือว่าคำกริยาช่องที่หนึ่งก็คือคำกริยาปกติทั่วๆไปนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าเราจะสร้างประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบว่า yes กับ no หรือว่าใช่หรือไม่ใช่เราจะขึ้นต้นด้วย did นะ ถ้าเป็นอดีต did ตามด้วยประธาน subject ตามด้วยคำกริยาหรือ verb ช่องที่หนึ่งนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่า did you go did ทำหน้าที่เป็นโครงสร้างที่เป็นอดีตถูกต้องไหมลูก you ก็หมายถึง subject ถูกต้องไหมคะ go ตัวนี้ก็หมายถึงคำกริยา คำกริยา verb ช่องที่หนึ่งนั่นเองค่ะ Did you go to อยุธยา last Sunday แปลก็คือเขาถามเราว่า คุณไปอยุธยาใช่หรือไม่สัปอาทิตย์วัน Sunday หมายถึงวันอาทิตย์ถูกต้องไหมลูกอาทิตย์ที่แล้ว แปลเป็นไทยอีกทีก็คือเขาถามเราว่าอ่ะสัปดาห์ที่แล้วนะ คุณไปอยุธยาใช่หรือไม่ ถ้าใช่นะคะ ถ้าใช่ในภาษาอังกฤษเราก็จะตอบว่า yes อ่ะ yes เขาถาม you เวลาเราตอบต้องตอบเป็น I yes I did ประโยคมันขึ้นต้นด้วย did เราก็ต้องลงท้ายด้วย did อ่ะแต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ ถ้าเราไม่ได้ไปนะคะ ถ้าเราไม่ได้ไปเราก็จะบอกว่า no ถูกต้องไหมลูก No แล้วก็ตามด้วยประธานคือ you ถาม you ตอบ I แล้วก็ตามด้วยโครงสร้างประโยคปฏิเสธ did ในรูปปฏิเสธก็จะเป็น did not ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าเป็นปฏิเสธไง no ก็จะเป็น no I did not หรือว่า no I didn't ก็ได้รูปย่อของมัน จะเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ Do you understand? Yes, okay. มาดูตัวอย่างประโยคที่สองค่ะ ตัวอย่างประโยคที่สองพูดว่า Did she walk to temple yesterday? Did ทำหน้าที่เป็นโครงสร้างประโยคคำถามขึ้นต้นด้วย did ที่เป็นอดีตนะลูกนะ she ตัวนี้ก็หมายถึงหล่อนทำหน้าที่เป็นประธาน และตามด้วยคำกริยาหรือ verb ช่องที่หนึ่ง walk หมายถึงเดิน หล่อนเดินไปวัดเมื่อวานใช่หรือไม่ ถูกต้องไหมคะ เนี่ยหล่อนเดินไปวัดก็คือ to temple yesterday หล่อนเดินไปวัดเมื่อวานใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็ตอบว่า yes ถ้าใช่นักเรียนจำไว้เลยว่าเมื่อไหร่ประโยคคำถามที่มันขึ้นต้นด้วย did มันเป็น yes no question ก็คือประโยคที่ต้องตอบโดย yes กับ no เท่านั้น เวลาเราใช่เราก็จะบอกว่า yes ตามด้วยประธานในประโยค ประธานในประโยคตัวนี้ก็คือคำว่า she ถูกต้องไหมลูก อ่ะ yes she อ่ะ แล้วก็ตามด้วยคำถาม ถามด้วยอะไร did แล้วก็ลงท้ายด้วย did yes she did อ่ะ แต่ถ้า no ล่ะคะ no ก็ตอบว่า no she did not หรือว่า no she didn't ก็ได้นะคะ no she อ่ะครูมีเขียนรูปย่อนะ didn't เห็นไหมคะ ก็จะเป็นประโยคแบบนี้ ตัวอย่างประโยคที่สามค่ะ เขาบอกว่า Did we learn English last week? คุณได้เรียนภาษาอังกฤษไหมสัปดาห์ที่แล้ว Did เป็นการถามว่าใช่หรือไม่ใช่ ถูกต้องไหมลูก we ทำหน้าที่เป็นประธาน ถูกต้องไหมคะ learn ตัวนี้หมายถึงเรียนเป็นคำกริยาไหม คำกริยาหมายถึงการกระทำ การเรียนเนี่ยหมายถึงการกระทำไหมว่าเรากำลังเรียน เป็นการกระทำถูกต้องไหมลูก แล้วก็ตามด้วยกรรมทั่วๆไปเลย Did ทำหน้าที่เป็น did we ทำหน้าที่เป็น subject หรือว่าประธานที่หมายถึงพวกเรา we หมายถึงพวกเรา ถ้าเมื่อไหร่ทำไมถึงรู้ว่าเป็น we อะไรก็ตามที่มีเราอ่ะจะเป็น we ยกอย่างเช่น I and my mother ก็คือ we ฉันและแม่ของฉันรวมกันเป็น we อ่ะ I and my friend ฉันและเพื่อนของฉันเนี่ยรวมกันก็เป็น we ก็หมายถึงพวกเรานะคะ ถ้าเกิดเราเรียนวิชาภาษาอังกฤษสัปดาห์ที่แล้วเราจะตอบว่า yes yes อะไรคะ ประธานในประโยคคืออะไร มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ มันเปลี่ยนประธานไปตามรูปแบบประโยคนะคะ Yes มันเป็น we แล้วก็ต้องตอบ we Yes, we did ถูกต้องไหมลูก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็นประโยคปฏิเสธ เราก็จะพูดว่า no ตามด้วย we เช่นเคย แล้วก็ did ที่เป็นรูปประโยคปฏิเสธจะเป็นรูปย่อก็ได้ นั่นก็คือ didn't หรือจะเป็นรูปเต็มก็ได้ นั่นก็คือ did not ถูกต้องไหมลูกอ่ะครูบีเขียน didn't นั่นเองนะคะ อย่าลืมจบประโยคบอกเล่าต้องมีจุด full stop นะคะ Do you understand? ทวนอีกรอบค่ะ โครงสร้างประโยคคำถามของ past simple tense ที่เป็น yes no question ก็คือประโยคคำถามที่ตอบ yes กับ no นั่นเองค่ะ จะขึ้นต้นด้วย did ตามด้วย subject ประธาน ตามด้วย verb คำกริยาช่องที่หนึ่งก็คือเป็น verb ทั่วๆไปถูกต้องไหมคะ มาดูแบบฝึกหัดของวันนี้กันเลยค่ะ แบบฝึกหัดของวันนี้มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ให้นักเรียนจดลงไปในสมุดค่ะ Exercise ให้นักเรียนเปลี่ยนประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคคำถามในรูป past simple tense พูดง่ายๆก็คือให้เราเปลี่ยนประโยคบอกเล่าเนี่ยให้เป็นคำถามที่ครูบีสอนไปเมื่อกี้นั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น Mali play the guitar yesterday มาลีเล่นกีตาร์เมื่อวาน ถ้าเราจะตั้งคำถามที่เป็น yes no question ว่า yes กับ no เราก็จะขึ้นต้นด้วยอะไรนะ เราก็จะต้องถามว่าอ่ะเอาเป็นภาษาไทยก่อน ภาษาไทยเขาให้บอกเล่ามาคือมาลีเล่นกีตาร์เมื่อวานนี้ ถ้าเราจะทำให้เป็นภาษา เอ้ยทำให้เป็นประโยคปฏิเสธ เราจะพูดว่าอ่ะประโยคคำถามไม่ใช่ปฏิเสธสิ ถ้าเราจะทำให้เป็นประโยคคำถาม เราจะพูดว่า พูดว่าอะไรคะ พูดว่าอ่ะมาลีเล่นกีตาร์ใช่หรือไม่เมื่อวานนี้ ถูกต้องไหมลูก เวลาเราต้องการให้เขาตอบ yes กับ no เราก็ต้องขึ้นต้นด้วย did นั่นก็คือเป็นคำถามที่ลงท้ายว่าใช่หรือไม่ เวลาตอบเราก็ตอบได้แค่สองอย่างคือใช่กับไม่ใช่ถูกต้องไหมคะ โครงสร้างประโยคคำถามที่เป็น yes no question นั่นก็คือประโยคคำถามที่ตอบด้วย yes no ขึ้นต้นด้วยจำได้ไหมเนี่ย B บอกไปเนี่ย did ถูกต้องไหมลูก อ่ะ ตามด้วย subject B เขียนรูปย่อนะ subject หมายถึงประธานนะคะ ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งหรือว่าคำกริยาช่องที่หนึ่งแล้วก็ question mark แค่นี้เองค่ะ เวลานักเรียนแต่งนะคะ เห็นไหม ตัวอย่างนักเรียนก็ดู ถ้าเราจะทำประโยคคำถามเราต้องขึ้นต้นด้วย did หนูก็เอา did มาเขียน เห็นไหมคะ หนูเอา did มาเขียน จากนั้นตามด้วยอะไร subject ก็คือประธานของประโยค ประธานของประโยคตัวนี้ก็คือคำนี้ค่ะ คำแรกเลยนะคะ ก็คือมาลีหนูก็นำมาลีมาใส่ จากนั้นตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งอ่า verb มันมักจะตามหลังประธานเสมอ เห็นไหม play มันจะตามหลังคำว่ามาลีในประโยคบอกเล่า อ่ะหรือถ้านักเรียนไม่ได้นักเรียนแปลไม่ได้นักเรียนใช้เทคนิคนี้ แต่ถ้านักเรียนแปลได้ play หมายถึงเล่นเล่นหมายถึงการกระทำนั่นก็คือเป็น verb ถูกต้องไหมลูกนักเรียนก็เอามาเขียน แต่อย่าลืมนะว่าถ้าเป็นประโยคคำถามต้องเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง หรือกริยาช่องที่ หนึ่ง ใช่ไหมคะ แต่ถ้าบอกเล่ามันเป็น วี สอง ใช่ไหมครูบีแต่งมาเนี่ยมันเป็น verb ช่องที่ สอง ให้เราเปลี่ยนเป็นช่องที่เท่าไหร่คะ เป็นช่องที่ หนึ่ง play ช่องที่ หนึ่ง ของมันจะไม่มี ed ค่ะ ก็จะได้เป็น did Mali play แล้วก็ตามด้วยที่ครูบีให้มาเลยนะคะ ตามด้วยกรรมของมัน the guitar yesterday แล้วก็อย่าลืมเป็นเด็ดขาดนะคะว่าประโยคคำถามเราต้องมีอะไรนะ question อะไร question mark นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนทำข้อ หนึ่งถึงห้า ค่ะ เดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาเฉลยพร้อมกันค่ะสำหรับคาบนี้ก็ see you again next time ค่ะ บ๊ายบายค่ะ